รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้เราจะมาติดตามบทบาทและภารกิจรวมถึงผลงานของกอรมนจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากพันเอกศรีหเดชดีสนธิโชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเพชรบุรีนะครับวันนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใน เบื้องต้นตรงนี้อยากจะทราบถึงบทบาทและภารกิจของกอรมนก่อนครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ผมขออนุญาตเท้าความเข้าใจให้ท่านผู้ชมที่เพิ่งเริ่มเข้ามารับชมจะได้เข้าใจนะครับ
ครับ ครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ย ถูกจัดตั้งโดย พระราชบัญญัติความมั่นคงปี 2551 นะครับ
ครับ
โดยมีท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยคือท่านเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย และดำรงสถานะเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรด้วย
ครับ
ในสายงานเราเนี่ยพอถัดมาก็จะมีท่านพลเอกธีรชัยนาควานิชซึ่งเป็นผู้การทหารบกเนี่ย
ครับ
ท่านดำรงสถานะเป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นงานในไลน์ของเราเนี่ยในสายงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยก็จะเข้าในช่องนี้ ภารกิจของเราที่มีอยู่เนี่ยที่ท่านธีรชัยได้มอบ ให้กับเราเนี่ยคืออันดับแรกเลยความด่วนอันดับแรกคือเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งเราได้ทำ ทุกอย่างเนี่ยถือเป็นความสูงสุด แต่เราต้องการให้ปัจจุบันเนี่ยในการรับรู้ของพี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีความสำคัญในการยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
อีกทั้งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่ลักษณะพิเศษ
ฮะ
สถานที่แห่งนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็คือลานอุทยานประวัติศาสตร์รัชกาลที่ 4 ซึ่งสร้างเขาวัง
ครับ
ซึ่งข้างหลังคงได้เห็นนะครับแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มีโครงการพระราชดำริเป็นจำนวนมาก 20 กว่าโครงการ
ครับ
โครงการที่พี่น้องประชาชนคนไทยมาดูเยอะมากปัจจุบันนี้คือโครงการช่างหัวมัน ที่ในหลวงของเราได้ทำไว้ก็ ในขั้นต้นที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ท่านเน้นย้ำเนี่ย
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือภารกิจของกรมนเนี่ย เราเน้นคืองานบูรณาการ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจง่ายๆคือเหมือนน้ำครับ
ฮะ
เข้าไปประสานทุกส่วนราชการผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรีก็จะดู งานที่เข้าไปบูรณาการ
ครับ
ยึดถือตามนโยบายของ ทำทุกอย่างเนี่ยให้สนับสนุนรัฐบาล
ฮะ ครับ
สนับสนุนของคสช.
ครับ
เพื่อปลายทางของเราตามรถแมพที่ท่านนายกท่านได้มอบไว้
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็มีประสานทั้งส่วนราชการทั้งหน่วยทหารในพื้นที่
ฮะ
มีกองกำลังรักษาความสงบในพื้นที่เราก็มีมณฑลทหารบกที่ 15 มีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่ 13 ของกองทัพไทย
ครับ
มีหน่วยงานของกองพันที่ 3 กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์
ครับ
ของกองพลที่ 1 ในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 รวมทั้งยังมีของส่วนราชการจังหวัดส่วนมหาดไทยทุกภาคส่วนเนี่ยกรมน.ซึ่งเหมือนน้ำเนี่ย
ครับ
จะเข้าไปทำงานบูรณาการเพื่อเป้าหมายคือ เราใช้อะไรก็แล้วแต่งานสำเร็จทุกอย่างเนี่ยเป้าหมายคือพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดตามแนวทางของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ ภารกิจหลักของกรมนก็คือการรักษาความสงบภายในเป็นการประสานงานใช่ไหมครับ
ครับครับ ใช่ครับ
ในทุกภาคส่วน
ใช่ครับ
ในส่วนของภาคทางราชการที่เป็นทหารเองกับภาคส่วนที่เป็นพลเรือนเองรวมถึงพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
นโยบายที่ได้รับในปีที่ผ่านมาท่านเป็นพิเศษนะมีอะไรบ้างครับท่าน ที่ต้องทำเป็นพิเศษในช่วงปีที่ผ่าน
ปัจจุบันเนี่ยในมิติในความเร่งด่วนนะครับผมมองในทิศทางที่เราทำอยู่เนี่ยปัจจุบันนี้ซึ่งมันมีผลกระทบโดยตรงคือ
มาฮะ ครับ ครับ
ต้องสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
บนความถูกต้อง
อืม
บนความจริง
ครับ
แล้วก็คือว่าเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับรู้แล้วเนี่ย ข้อมูลจะเป็นพื้นฐานเดียวกันหมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางคสช.เราต้องการอย่างนี้
ครับ
การทำงานปัจจุบันเนี่ยผมมุ่งไปแล้วได้เพชรบุรีทำไปแล้วนะครับ
ครับ
เรามีวิทยุชุมชนเนี่ย ในเพชรบุรีเนี่ย40 กว่าคลื่น
ครับ
วิทยุท้องถิ่นน่ะซึ่งพวกเนี้ยเขาถึงพี่น้องประชาชนทุกเช้าสายบ่ายค่ำ จับมา grouping รวมกัน
อืม
ในการสื่อสารในการให้ข้อมูลยังได้รับการบูรณาการจากกรมประชาสัมพันธ์นี่แหละ
ครับ
โดยมีสวทของเพชรบุรีเนี่ยยังมีเคเบิลในท้องถิ่นพวก นักวิชาการอะไรมารวมตัวกัน
ครับ
แล้วออกไปทำกิจกรรม อย่างล่าสุดที่เราไปทำที่บ้านผู้เข็มที่ห่างไกลติดแนวชายแดนเด็กตัวน้อยๆได้รับรู้ข่าวสาร
ครับ ครับ
ได้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็ให้ทำนองเดียวกัน
ฮะ
ก็รับทราบความทุกข์ยากแล้วก็มาสะท้อน
ครับ
เพื่อนำเสนอจังหวัดในการแก้ไข
ท่านกำลังบอกว่าท่านเนี่ยพยายามจะเสนอคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาที่ถูกต้องโดยนำเครือข่ายสื่อมวลชนในท้องที่เองในทุกภาคส่วนเองที่เราสามารถทำได้เนี่ยเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้มากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วส่วนเนื้อหาต่างๆที่เราต้องนำเสนอเนี่ยแหละครับ
คือในแนวแกนหลักเนี่ย
ฮะ
สิ่งหนึ่งที่เราทำนะครับ เรามองในประเด็นตรงที่ว่าพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง เหมือนอย่างปัจจุบันนี้นโยบายที่ทางมหาดไทยได้สั่งการลงไปที่เรามองแต่คือการตั้งศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย
อื มครับ ครับ
ทุกจังหวัดต้องทำหมดคือมีอะไรก็ ติดขัดอะไรก็มาแจ้งศูนย์ดำรงธรรม
อืม
การแก้ไขจะไวมากขึ้นทำนองเดียวกันเนี่ยกรมนทุกจังหวัดก็จะไปดูศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดเหมือนกันว่า
ครับ
เดินไปแค่ไหนล่ะ
อืม
ปฏิบัติแก้ไขไหมมันมีห้วงระยะเวลาในการทำงานแต่ก็จะย้อนกลับมาสู่แนวทางเดิมคือพี่น้องประชาชนเป็นผู้ได้รับประโยชน์อันดับแรกเลย
ครับ ครับ
ครับ
แน่นอนลำพังตัวท่านเองเนี่ยอาจจะทำงานคนเดียวลำบากนะครับแต่การร่วมมือของสื่อมวลชนในพื้นที่เองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยผลการตอบรับดีไหมครับ
เขา เมื่อได้คุยได้เข้าใจกันนะครับ
ฮะฮะ
ผมว่าผลตอบรับเนี่ยดีมาก
ครับ
ซึ่งผมยังมองว่า พี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดที่อาจจะไม่ได้ทำอย่างผมหรือฟังรายการอยู่นะครับ
ฮะ
ผมอยากให้นำสิ่งเนี้ยถ้าทำได้ท่านลองไปใช้
ครับ
ผมทำเพชรบุรีอย่างนี้ครับ ผมเอาวิทยุชุมชนทั้งหมดเนี่ยมาคุยกัน
ฮะ
ปัญหาที่เราผ่านมาเนี่ยปัญหาวิทยุชุมชนก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา
ครับ
เรามาคุยกันแบบทำอย่างไรก็แล้วแต่ให้เพชรบุรีเนี่ย
ครับ
เป็นเมืองน่าอยู่
ครับ
เป็นเมืองน่าเที่ยวเป็นเมืองปลอดภัยพอทุกคนเข้าใจก็รักเพชรบุรีในทำนองเดียวกันคนที่ไม่เข้าใจก็เรียกมาคุยกันว่าเราทำอย่างนี้ดีไหม
ครับ อืม
แล้วเราก็ชี้ไปมองว่า เด็กน้อยๆที่อยู่ห่างไกลเนี่ย คือคนในเมืองเนี่ยเราสื่อสารได้ถึงตัวอยู่ไว้พวกไกลๆเราไปทำ
ฮะ ครับ
ผมยกตัวอย่างว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยผลที่ตอบรับกลับมาเนี่ยเราได้เห็นความต้องการบนความที่เขาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนของคนที่ไกลๆเนี่ย
ครับ
พอกลับมาผมมานำเรียนท่านผู้ว่ามานำเรียนท่านแม่ทัพมานำเรียนท่านผู้ทหารบกปุ๊บแล้วสั่งตรงคือหน่วยทหารเข้าไปแก้มันไว พอไวแบบปุ๊บเนี่ยเสียงตอบรับของเราที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
ก็ความสุขของพี่น้องประชาชนการใช้งบประมาณต่างๆ
ครับ
กรมน.ก็มองตรงจุดนี้ แต่สิ่งที่ละเลยไม่ได้คือวิทยุซึ่งเป็นเสียงเนี่ยเสียงที่การพูดเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
ต้องไปในทิศทางเดียวกันก็ต้องขอบคุณกรมประชาสัมพันธ์ที่ได้มาจอยด้วยกันโดยสวทของเพชรบุรี
อืม ครับ ครับ
เสาใหญ่เนี่ยพอถึงเวลาเราก็มีรายการของเราก็เปิด ออกคลื่นพร้อมกัน
อืม ครับ
ในทิศทางเดียวกัน
ครับ
และทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีรวมทั้งเคเบิลทีวีในท้องถิ่นด้วยครับ
ครับนอกจากนั้นเห็นว่าท่านยังมีกิจกรรมที่ลงไปทำในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดตั้งศูนย์บริการต่างๆตรงนี้ครับท่านได้ทำอะไรบ้างครับ
เรามีแนวทางที่รับมอบจากทางกรมน.
ฮะ ครับ
ส่วนกลางที่สวนรื่นนะครับ ใช้คำว่าศูนย์การเรียนรู้
อืมครับ
ศูนย์การเรียนรู้นี่คือก็ถอดแนวทางจากพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
ก็คือปัจจุบันเนี่ยเพชรบุรีเราทำไปแล้วเนี่ยประมาณ11ศูนย์ละ ล่าสุดนี่เพิ่งลงไปที่หนองไผ่
ฮะ
เราทำมีทั้งการจัดตั้งใหม่ศูนย์เรียนรู้คืออะไรก็คือมีพื้นที่ที่ชาวบ้านทำอะไรที่มันสร้างรายได้เขา โดยล้อดึงต้นแบบมาจากพระเจ้าแผ่นดินของเรานี่แหละ
ครับ
ล่าสุดเพิ่งทำไปที่หนองไผ่เป็นเรื่องมะนาวเพชรบุรีเป็นเมืองปลูกมะนาวแล้วก็มีทางศูนย์ประสานการที่6ลงมาดูก็ชอบใจ
อือฮึ ครับ ครับ
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ตัวพี่น้องประชาชนที่มาเห็นก็เห็นได้รับ การดูแล take care ก็เริ่มจะไปสู่การต่อยอด
ครับ
จะเป็นตลาดและจะเป็นการค้าการขายและ
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนก็สดชื่นมีกำลังใจ
ครับ
ผมยังอยากให้ว่าถ้ามีโอกาสพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่นะครับก็ลองดูไปที่ศูนย์เรียนรู้บ้านหนองไผ่
ครับ ครับ
ของจริงจับต้องได้มะนาว
ฮะ
ต้นไม่ใหญ่แต่มีลูกแล้ว
ครับ
แล้วก็เรา ปลอดสารพิษด้วยครับ
อืมตรงนี้เท่ากับเราไปต่อยอดในส่วนของโครงการพระราชดำริเลยสิครับอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อืมตอนนี้เราแล้วศูนย์อื่นๆยังมีไหมฮะที่เราได้ทำไปในพื้นที่ทางจังหวัดที่เป็นตัวอย่างที่สำเร็จ
ก็มีโครงการที่เดินหน้า เราจะดูตรงที่ว่าคือเราจะไม่เข้าไปชี้นะว่า
อ๋อครับ
คุณทำโน่นทำนี่
ครับ
ที่ท่านทำอยู่เนี่ย
ครับ
ความขาดแคลนแต่มองดูแนวทางว่าเนี่ยเติบโตแข็งแกร่ง
ครับ ครับ
จริงแท้แน่นอนเราก็ล
อืม ครับ
งไปก็ไปเสริมไปเติมเอาส่วนราชการจังหวัดท่านผู้ราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดก็จัดแผนงบประมาณของจังหวัด
ครับ ครับ
ลงไปทำ มันบูรณาการทุกภาคส่วน
โอ้แสดงว่าท่านก็ประสานงานหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่เข้าไปช่วยกันด้วยอ๋อครับครับ
ใช่ครับ เกษตรจังหวัดนี่มีความสุขมากเพราะว่าเวลาทางรัฐบาลส่งงบประมาณมามัน
ครับ
ก็ไปเติมจากเดิมที่เราคนโน้นไปทำโน่นคนนี้ไปทำนี่มาปุ๊บ
อ๋อ มันรวมกัน
จับรวมกันแล้วเราก็
ครับ
ทำที่เดียว
มันทำให้เกิดพลังมากขึ้น
มันได้
ครับอ๋องั้น
ผลชัดเจนครับ
ครับครับแน่นอนนะครับในจังหวัดเพชรบุรีเองก็มีในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม้และก็น้ำอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะปัญหาก็แน่นอนต้องมีเหมือนที่อื่นแน่นอน
ครับ
อยากให้ท่านเล่าให้ฟังนิดนึงตรงนี้กรมนเองเนี่ยเข้าไปมีบทบาทแล้วก็เข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเลยก็คืออย่าลืมว่า
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทำเรื่องน้ำ
ครับ
สมเด็จก็ทำเรื่องป่าไม้
ป่าไม้ครับ
เพชรบุรีมีอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ครับ
เป็นพื้นที่ป่าใหญ่มีความชุ่มชื้น เพชรบุรีเป็นจังหวัดที่มี2ลักษณะคือติดแนวชายแดนด้วย ติดชายฝั่งทะเลด้วยมีป่าชายเลนด้วย
อืม
แต่ทำนองเดียวกันเนี่ยผมก็ยึดถือแนวทาง ที่พระเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งคือ เรามีกิจกรรมปลูกป่า
ครับ
พอปลูกป่าเนี่ยก็บอกทุกคนที่ลงไปทำงานว่าคุณทำงานกันแล้วแต่เนี่ย อะไรกันแล้วแต่ สิ่งแรกต้องทำคือคุณต้องปลูกป่าในใจคนก่อน
ครับ
เราพุ่งไปที่ใครครับ พุ่งไปที่เยาวชนที่เด็กกรมน.จังหวัดเพชรบุรีลงไปทำ
อืม อืม
ในพื้นที่เป้าหมายที่เป็นโรงเรียน เราไม่ไปยัดใส่
ครับ
ไปถามความต้องการแล้วลงไปทำ ผมก็ได้เห็นภาพเด็กๆวันที่เราไปปลูกป่าชายเลนเนี่ย
ครับ
เด็กก็สนุกสนาน
ครับ
พ่อแม่ก็มาช่วยลูกปลูกป่า อยู่ในป่าชายเลนเนี่ยเพชรบุรีก็มีป่าชายเลนซึ่งเป็นแนวชายฝั่งซึ่งเราทำอยู่เนี่ย
ฮะ
โดยได้รับการบูรณาการจากสำนักป่าชายเลนที่6ของกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือผมก็ยังบอกนะว่า
ครับ
ลูกเอ้ยกลับไปเนี่ยไปบอกที่บ้านเรานะบอกคุณพ่อคุณแม่ปีนึงขอปลูกต้นไม้ยืนต้นคนละต้นได้ไหมทุกคนก็ไปรับปากพอโตไปถามปุ๊บผู้ปกครองโทรบอกเนี่ยท่านรองเนี่ยลูกมาบังคับบอกให้ปลูกเลยบอกเอ้า
ครับ
ทุกคนก็ยินดีก็เป็นความสุขก็เกิดสัมพันธภาพในครอบครัวด้วย
ครับ
ขณะนี้ตอนนี้เนี่ยเราทำเรื่องป่าชายเลนก่อนเพราะว่า
ครับ
ช่วงนี้เรายังไม่มีฝน
อือฮึ
เดี๋ยวพอเริ่มเข้าหน้าฝนปุ๊บเราจะทำในป่าบกในพื้นที่ตามแนวชายแดน
อืม ครับ
ตอนนี้ป่าชายเลนก็ลงไปสัก3พื้นที่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะลงที่ป่าชายเลนอีกที่หนึ่งครับ
มีการประสานหรือสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในส่วนของการอนุรักษ์และก็รักษาทรัพยากรที่มีอยู่ไหมครับกรมนเอง
เรื่องการอนุรักษ์เนี่ย ผมมองที่ชุมชนเลยนะเพราะว่าเขาอยู่กับป่า
ฮะ ฮะ
เขาหากินกับป่า มีชุมชนที่บ้านบางขุนไทร
ครับ
มีป่าชายเลน มีอาหารธรรมชาติมีหอยแครงอะไรเนี่ย เวลาคนที่ทำไม่น่ารักไม่เรียบร้อยเนี่ยเขาแจ้งเรากรมน.
ครับ ครับ
เราก็ลงไปดูประสานงานให้เพราะว่าเขารู้ว่าเขาต้องหวงแหนเพื่อรักษาไว้ แล้วพอถึงเวลาเสร็จปั๊บเนี่ยเราได้เห็นภาพเวลาเด็กเด็กวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าท่านได้ผมว่าหลายคนคงอาจจะเคยเห็นนะไปถีบกระดานไม้เป็นแบบสมัยเก่าถีบแล้วมีกระป๋องเก็บหอยแครงเนี่ยแล้วก็เป็นรายได้วันหนึ่งก็
ครับ อ๋อฮะ ฮะ
300-400 บาทได้นะครับ
ครับ
ก็มีความสุขนี่คือผลจากการอนุรักษ์ป่า แต่ในอีกมิติหนึ่งเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าก็ยังมีคนที่ไม่รักป่า
ครับ
ยังมาตัดไปเผาถ่านนี่ก็ต้องไล่ดำเนินการไปเป็นภาคส่วน
ครับ อืม
ซึ่งในบทบาทมิตินี้ก็จะมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรมป่าไม้กรมอุทยานยังมีบ้างแต่ว่าไม่มีเลยคง
ครับ
เป็นไปไม่ได้ครับ
แสดงว่ากรมนนี่เองเป็นจุดที่รับเรื่องแล้วก็กระจายข้อมูลที่ถูกต้องรวมถึงประสาน10ทิศเลยนะฮะเพื่อที่จะช่วยกันดูแลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเองเนี่ยก็มีในส่วนของเป็นแนวชายแดนปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงด้านแรงงานด้านต่างด้าวนี่มีไหมครับ
ครับครับ เรื่องแรงงานก็ต้องยอมรับความจริงว่า
ครับ
เราเนี่ยตอนนี้เราเปิดเป็น AEC แล้ว
ฮะ
การข้ามไปมาระหว่างประเทศง่ายขึ้น
ครับ
หลายประเทศเราไม่ต้องเสียวีซ่า
ครับ
ไม่ต้องทำ
ครับ
มาได้เลย ในทำนองเดียวกันต้องยอมรับความจริงว่าแรงงานที่เข้ามาโดยถูกต้องก็จริง
ครับ
บางทีก็มีแรงงานแฝง
ครับ
บางทีก็มาเป็นครอบครัวในเมืองไทยนี่แหละก็มีพลเมืองตัวเล็กออกมาซึ่งในภาพรวมของส่วนงานที่เกี่ยวข้องจะแก้ไขปัญหาไป
ครับ
ผมมองในมิติความมั่นคงคือ ก็ต้องให้เขาได้รับรู้ว่า เขาอยู่บ้านเราเนี่ย คุณมีความสุขแต่คุณต้องรักษากติกาต้องรักษาระเบียบวินัย
ครับ
คุณจะไม่ใช่ถึงเวลาปุ๊บพอเลิกงานในกลุ่มสังคมของคุณคุณไปซื้อเหล้ายาปลาปิ้งมาร้องรำทำเพลงเป็นที่เดือดร้อนรำคาญอันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่
ฮะ ครับ
ตำรวจไปดูแลแต่สิ่งหนึ่งนะครับ ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่แปลก
ครับ
แรงงานที่อยู่ในเพชรบุรีเนี่ยพอถึงเวลาขอความร่วมมือที่มีกิจกรรมอะไร แม้กระทั่ง เรื่องผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องการปั่นจักรยานเนี่ย
ครับ
เขายังถามว่าเขาขอปั่นได้ไหมผมบอกว่าเขาปั่นได้ครับ
อืม
ก็เพราะปั่นเนี่ยปั่น
ครับ
ในจังหวัดเพชรบุรีเราเนี่ยเพราะว่าผมว่ามันสื่อความหมายดีคือเขาอยากมีส่วนร่วมแล้วก็ทุกคนก็แปลกนะ
ครับ ครับ
รักในหลวงเรา ครับ
<chuckles> ครับ ก็อยากให้ท่านสรุปในส่วนของผลงานในปีที่ผ่านมาเราสามารถปฏิบัติตามนโยบายที่เราได้รับมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างท่าน
ผมมองดูว่าณตอนนี้นะครับคือโรดแมพที่คสช.โดยท่านนายกทำอยู่เนี่ยก็เดินตามไปและท่านพูดเสมอว่า
ฮะฮะ ครับ
ท่านตามห้วงเวลาของรถแมพ
ครับ
เป็นระยะเท่าไหร่ก็ว่าไปเรากำลังจะเรื่องรัฐธรรมนูญอะไรก็ว่าไปก็เป็นเรื่องของรัฐบาล
ครับ ฮะฮะ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งคือผมที่เป็นข้าราชการ เป็นคนทำงานในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ในของจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ภารกิจท่านธีรชัยสั่งเลยต้องทำเพื่อสนับสนุนคสช.และรัฐบาล
ครับ
เพื่อให้ทำงานได้ ทุกมิติที่เราทำเนี่ยขณะนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มองที่พี่น้องประชาชนเพราะว่า เขาคือผู้ที่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ ถ้าชาติบ้านเมืองเราพี่น้องประชาชนมีความสุข
ครับ
happy
ครับ
เราทุกคนก็ happy เพราะเราเป็นข้าราชการ เรามีเงินเดือนจากภาษีของเขา
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านที่ชมรายการนะครับว่า ปัจจุบันเนี้ย สิ่งที่จะสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายเนี่ยผมว่า ปล่อยวางนะครับ เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มันก้าวเดิน ต่อไปข้างหน้าเพราะว่าไม่งั้นนะครับเราก็จะอยู่กับที่อยู่เนี่ย
ครับ ผมเห็นท่านรองเน้นว่าพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักมาโดยตลอดแต่อยากจะทราบถึงว่าพี่น้องชาวเพชรบุรีเองตอนนี้ให้ความร่วมมือ เป็นยังไงบ้างครับ
เพชรบุรีเนี่ยเป็นคน
ฮะ
ภาษาสั้นๆเขาใช้คำว่าผมขอโทษนะแต่มาจังหวัดนี้เขาบอกถ้าพูดคุยกันตั้งนานเนี่ยคุยกันตั้งนานเป็น
ฮะ ฮะฮะ ฮะ
ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่รู้เรื่องก็ทำเฉยแต่บางทีคุยกัน5
ฮะ
ทีถ้าเขาพูดว่ารู้เรื่อง
ครับ
แค่นี้มันจบ
จบเลย
ไม่ต้องคุยอีกเลยนะ
ครับ
คือคุณไปทำเลยแล้วตามนั้นทุกประการรักษาคำพูด
อืม อืม
เพราะนั้นจะมีคนแซวๆแบบเพชรบุรีถ้าเพชรบุรีพูดแบบรู้เรื่องนี่คือ
ฮะ ครับ
จบทุกอย่างตามนั้นเลยคนเพชรบุรีน่ารักครับแล้วก็
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับกระแสตอบกลับมานะครับก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
เวลาพูดถึงในหลวงพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยโอ้ยรักแล้วก็น้ำตาซึมทุกทีเพราะว่าเราภูมิใจที่จังหวัดเรา
ครับ ครับ คนเพชรบุรีนี่รักใครรักจริงนะครับ
โอ้โหรักในหลวงมากครับยังอยากให้ท่านกลับมาประทับอยู่วังไกลกังวลได้มาชม
แน่นอน ครับ อืม ครับ
ไร่ของท่านนะช่างหัวมัน
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็สวยงามคนมาเที่ยววันหนึ่งมากมายครับ
อืม ครับ เราก็ทราบถึงบทบาทภารกิจรวมถึงเรื่องราวต่างๆของกอรมนมาพอสมควรแล้วอยากจะทราบท่านครับเราจะทำอะไรต่อไปในส่วนของกอรมนเพชรบุรีครับ
ในอีกไม่กี่วันอันใกล้เนี่ยนะครับเราก็มี
ครับ
โครงการเขาเรียกปลูกจิตสำนึกเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม ครับ
ซึ่งทางส่วนกลางทางกรุงเทพลงมาแล้วก็ผมเลือก ที่ โรงเรียนในพื้นที่เนี่ย เยาวชนที่จะรับฟังพวกนี้
ฮะฮะ
900 คน
ครับ
แล้วก็ได้คุยกันไว้ว่าให้เขาไปถ่ายทอดให้ผู้ปกครองเขาได้รับทราบ
ครับ
ซึ่งจะกระทำประมาณกลางเดือนกุมภา
ครับ
เป็นหนึ่งเป้าหมายที่เราจะทำนะครับ
เป็นกิจกรรมอะไรครับ
โครงการปลูกจิตสำนึกในเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อ๋อ ครับ
เพราะว่าช่วงนี้คือเด็กรุ่นหลังเนี่ยขาดหายไปไม่ค่อยได้เห็นท่านออกมาได้เท่าไหร่คือ
ครับ ฮะฮะ ครับ
ภาพพวกนี้เด็กรุ่นหลังหายไปนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าที่เรามองเจาะประเด็นเลยคือขณะนี้ปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ย
ครับ
มันมี ที่เราดูข่าวสารในทีวีเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันบั่นทอน
ครับ
ก็จะมี2มิติคือลักษณะคือไปดูแลว่าเป็นยังไงอีกอันนึงก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาต้องใช้ ไม้แข็งบ้างเพื่อให้ มันซาลงไป
ครับ
แต่ในพื้นที่เพชรบุรีเนี่ย การไหลของยาเสพติดในการลงข้างล่างเนี่ยยังมีอยู่เราก็ตั้งด่านตรวจไปดำเนินการนะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่า
ครับ
เราต้องทำยังไงแล้วแต่ให้ครอบครัวเข้มแข็งก่อนก็ใช้ความสัมพันธ์ของครอบครัวเนี่ยซึ่งกรมน.
ครับ
เข้าไปทำร่วมกับทางของมหาดไทย
ครับ
ก็ดำเนินการทำอยู่ อีกอันหนึ่งที่ผมมองดูนะครับก็เน้นคนที่อยู่ห่างไกล
ครับ
เด็กตัวน้อยๆในบ้านไกลๆเนี่ย ล่าสุดที่เราไปทำที่ทำ CSR นะฮะที่บ้านผู้เข็ม
ฮะฮะ ครับ
ต้องนั่งเรือจากแก่งกระจานเนี่ยนั่งคือไปจอดรถที่ในอุทยานแก่งกระจานแล้วก็
อืมครับ ครับ
นั่งเรือเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้ไม่มีไฟฟ้า
ครับ อ๋อครับ
มีโรงเรียน
ครับ
แล้วก็ได้รับความกรุณาจากศูนย์ประสานการที่6ของกรมนเนี่ยเอาโซลาร์เซลล์ไปละ
ฮะ ครับ
พี่น้องประชาชนก็เข้าไปช่วยแล้วก็เราได้เห็น ความสุขของคนที่ไปทำเนี่ย
ครับ
น้องๆวิทยุชุมชนเนี่ยพวกสื่อเนี่ยพอเข้าไปเขาไปแสดงเล่นเกมเนี่ยเอาไอศครีมไปให้ไปทำอาหารแล้วเด็กเขาตอบแบบใสๆเนี่ย
ครับ
คือเขากลับมาเนี่ยเขามาถามผมบอกท่านรองมีโอกาสชวนพวกเราไปอีกนะ
ครับ
ผมถือว่าในแง่มิติของสื่อเนี่ย เราได้ใจแล้ว
ครับ
ซึ่งเขาก็ยินดีจะไปทำต่อ
ครับ
อีกอันนึงที่ยังมองอยู่นะครับสิ่งหนึ่งก็คือว่า เรื่องป่าไม้อย่างไรก็แล้วแต่ ต้องปลูกป่าในใจคน
ครับ
ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยคนตัดเขาก็ยังไม่หยุด
ครับ
ก็อยากจะ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ ก็ท่านเองนั้นก็ได้ทำอะไรมามากมายเลยทีเดียวนะครับบทบาทของกอรมนเพชรบุรีเองทำในหลายๆเรื่องในช่วงท้ายตรงนี้นี่ท่านอยากให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนรวมถึงภารกิจต่างๆตรงนี้ท่านทำท่านยอมเหนื่อยตรงนี้เพื่ออะไรยังไงบ้างแล้วก็อยากให้ท่านสรุปช่วงท้ายกับท่านผู้ชมครับ
คืออยากจะบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่า
ครับ
ผมเป็นคนกรมน
ครับ
ก็เป็นทหารนี่แหละทหารบก
ครับ ครับ
นะครับรับราชการมีเงินเดือนภารกิจที่มอบเนี่ยหัวใจของเราคือ การบูรณาการ
ครับ
เหมือนน้ำไปทุกภาคส่วนไปหน่วยงานไปด้วยความนอบน้อมไปช่วยมีอะไรก็ เป็นพี่เป็นน้องอะไรช่วยได้ทำ
ครับ
ไม่เกี่ยงงอนใครพระเอกพระรองไม่รู้
ครับ
พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ซึ่งทุกคน happy
ครับ
เพราะว่าอะไรไหมครับขณะนี้รัฐบาลโดยท่านพลเอกประยุทธ์คสช.ที่เราเดินเนี่ยณวันหนึ่งเราก็ต้อง
ฮะ
ให้ท่านว่าไปตามกติกา
ครับ
ท่านรักษาสัญญาทำตามโรดแมพสิ่งหนึ่ง ผมอยากให้พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ได้เข้าใจว่า เราหยุด เราหันมามองหน้ากัน ยึดถือแนวทางที่พระเจ้าอยู่หัวท่านพูดไว้คำว่า
ครับ
รู้รักสามัคคี
ครับ
รักกันดิ สามัคคีกัน บ้านเมืองเราอะ ทำให้พระเจ้าอยู่หัวท่านมีความสุข ท่านเหนื่อยมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
ก็จะมาสอดรับกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.
ครับ
ท่านยังพูดว่า our home
ครับ
our country stronger นะ together ก็คือ บ้านเราอะ
ครับ
ประเทศเรา เราเติบโตไปดิเพราะนี่มันคือบ้านเรา
ครับ
ผมอยากให้คนไทยเนี่ยคิดแบบนี้ เราก็มีความสุข
ครับ
ก็อยากฝากพี่น้องประชาชนไว้ตรงนี้แหละครับ
ครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับท่านจะได้เห็นว่าหน่วยงานหนึ่งพยายามทุ่มเททำทุกอย่างนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ถ้าทุกภาคส่วนมาร่วมมือกันแล้วก็มาช่วยกันก็คงจะทำให้สังคมนั้นมีความสุขอย่างที่ท่านรองได้คาดหวังเอาไว้ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับพันเอก ศรีหเดชดีสนธิโชตินะครับท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรีที่ร่วมรายการกับเราแล้วก็มาพูดคุยทำให้เราได้ทราบถึงบทบาทและภารกิจรวมถึงความฝันความหวังที่เราจะร่วมกันสร้างประเทศไทยให้น่าอยู่ต่อไปวันนี้เวลาหมดไปแล้วต้องขอขอบคุณท่านรองครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขออนุญาตนำรายการจากลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ